สวัสดีครับ อากาเซ่ที่น่ารักทุกคน วันนี้เราจะมาคุยกันหน่อย คุยมาเมาส์กันมา จะพูดเรื่องทฤษฎีมโนก็ว่าได้ ทฤษฎีมโนของแบมแบม ตอนนี้ไม่รู้ว่าแบมแบมอยู่ที่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าแบมแบมอยู่ที่ไหน อ่า หมายถึงพวกเรานะครับ อ่า พวกอากาเซ่ทุกคนไม่มีใครได้ข่าวแบมแบมนะ ถึงมีงานปล่อยมาเรื่อยๆ แต่ก็มันก็เป็นงานที่ออนไลน์ จะสังเกตว่างานพักหลังๆของแบมแบมจะเป็นงานที่ถ่ายแบบข้ามประเทศ ดูจาก ดูจากงาน เอ็ม วี เอ็ม วี เพลง อ่า อ้ายคนหล่อลวง นี่ก็เป็นการส่ง ส่งวิดีโอมา นี่คือก็ระยะหนึ่งแล้ว นี่คือระยะหลัง ตัวล่าสุดก็จะเป็น เอ ไอ เอส ห้า จี ก็จะเป็นลักษณะการถ่ายกับพื้นหลังและให้ทีมงานตัดต่อเอามาใส่กับภาพ แค่นั้นเอง มันเป็นการถ่ายแบบง่ายๆนะครับ ให้แบมแบมพูดตามสคริปต์ แล้วก็ เอออย่างไอตัวแจ็คเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโฆษณามันฝรั่งทอดแจ็คเนี่ย ไม่แน่ใจว่าถ่ายทำที่ไหนนะ แต่ก็น่าจะถ่ายในสตูดิโอ อาจจะถ่ายไว้ก่อน แต่ก็จะมีงานที่เห็นตัวเป็นๆของแบมแบมครั้งล่าสุดก็คืองานที่ไปเป็นพิธีกรงาน Blue Dragon Film Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ นั่นแหละที่เราเห็นตัวเป็นๆตัวเต็มๆของของแบมแบม หลังจากนั้นก็จะเป็นงานเปิดตัวเป็นคลิปวิดีโอเปิดตัว The Sims สี่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ่ายทำนะเขาถ่ายทำที่ที่ไหนก็น่าจะเป็นเกาหลี เราจะมาโนกันว่าที่แบมแบมโพสต์ให้สัญญาณบางอย่างเนี่ย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ แล้วเนี่ย I'm coming เนี่ย มันคืออะไร แล้วก็มีเหมือนกับนับถอยหลังเรื่อยๆ มี I'm coming วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีมิสเตอร์บีนมานั่งรออะไรสักอย่างหนึ่ง ล่าสุดวันนี้ วันนี้ใน Twitter แบมแบม หนึ่ง เอ เนี่ย มีรูป is this close ใกล้แล้ว ซึ่งนับจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย วันที่ ยี่สิบสี่ ใช่ไหม ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด สี่ แปด วัน ผ่านมา แปด วันแล้ว เราจะมาลองหาข่าวล่าสุดที่ อืม เราจำได้ไหมมันจะมีข่าวที่ Pink Sweat บอกว่าคุยกับแบมแบม ว่าอยากทำงานร่วมกับแบมแบม ข่าวนี้มันออกมาเมื่อไหร่ ข่าวนี้ออกมาประมาณ หก วันที่แล้ว หกถึงเจ็ด วันที่แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกัน แบมแบมเป็นคนส่งข้อความไปหา Pink Sweat ผู้ชายสีชมพูเนี่ย ดังนั้น ผู้ชายสีชมพูสองคนคุยกันแน่นอนว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น นะ Pink Sweat เป็นสีชมพูอยู่แล้ว แบมแบมชอบสีชมพู สองคนลงตัวครับดูที่ว่าแบมแบมกับ Pink Sweat จะทำอะไร และทำที่ไหน ที่ไหนคำนี้ก็คือ แบมแบมไปไหน แบมแบมไปอเมริกาหรือเปล่า แล้วทำไมไม่มีใครรู้ ไม่มีใครบอกเราหรือเปล่าเท่านั้นเอง การที่คนคนหนึ่งจะเดินทางไปอเมริกา การที่ไอดอลชื่อดังคนหนึ่งจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยมันน่าจะมีใครรู้นะ แต่ว่านี่ก็เงียบ แต่หลายคนก็เงียบนะ รวมทั้ง พี่ม้าขาด้วยเนี่ย เราอยากจะให้ลองมานั่งคิด ว่ามันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันดูเหมือน เอ๊ะ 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 อาจจะมโนไปเองก็ได้ ใครมาหามาร์ค ใครอยู่กับมาร์ค แบมแบมอยู่ไหน แบมแบมจะทำอะไร มาร์คบอกว่ามาร์คกำลังจะทำเพลงใหม่ด้วย มาร์คกำลังจะทำเพลงใหม่คำนี้ มาร์คกำลังจะทำใหม่กับใคร คือนอกจาก One in a Million เนี่ย One in a Million เนี่ย อ่า มาร์คบอกว่ามาร์คกำลังทำทำเพลงใหม่กำลังทำเพลงใหม่อีกเพลงหนึ่ง กับใคร อ่า ต้องดู ซึ่งมันก็จะพอเหมาะพอดีกับการที่ แบมแบมมีข่าวว่าจะมาทำเพลงใหม่กับ Pink Sweat ซึ่งแน่นอนต้องเดินทางไป อเมริกาเป็นไป แอล เอ นั่นสิ แอล เอ มีใครอยู่ L มันก็มีพี่มาร์คไง ไปก็ต้องไปหากันใช่ไหมล่ะ คำว่า so close เนี่ย ถ้านับจากอ้าวเอาฟันแบบ มโนแบบสุดๆเลยนะ ถ้าเริ่มจาก I'm coming เนี่ย วันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันนี้วันที่ยี่สิบไปถึงวันที่สี่เนี่ย นี่คือแปดวันแล้ว ระยะเวลาการกักตัว ถ้าเกิดว่าแบมแบมเดินทางไป แอล เอ จริงๆ ระยะเวลาการกักตัวของอเมริกาเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดเท่าที่ความรู้มีก็ประมาณ สิบ วัน สิบ วันจะเป็นแบบ self quarantine ก็คือเหมือนที่พี่มาร์คไปตอนแรกก็คือกักตัวเองในบ้าน อาจจะไปกักที่บ้านมาร์คไหม อันนี้ไม่มีใครรู้เพราะว่าไม่มีความเคลื่อนไหวแลนดี้ก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไร ปกติเขาจะมีความเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวตลอด อันนี้เราต้องลองดูเพราะว่าเราก็คงจะรู้ในอีกไม่กี่วัน หนึ่งถึงสองถึงสาม วันนี้แน่ๆ ว่าแบมแบมจะทำอะไร ทำที่ไหน ทำยังไง อ้าว ฝากไว้ให้คิด นิดนึง มีความเห็นอะไรคุยกันได้ คุยในใต้โพสต์ก็ได้ หรือว่าจะคุย ทางชุมชนของเราก็ได้ มา มาแชร์กัน มามโนกัน สนุกสนุก เป็นโคนันกันหน่อย โอเคนะครับ ลองไปคิดดู ว่าเราจะได้เห็นอะไรในอีก สองสาม วันนี้ โอเคนะ บ๊ายบายนะครับ อากาเซ่ทุกคน